คำใช้เสียงให้ปู่ได้ยินแน่มื้อนี้หลังจากที่ถวายแล้วนี่ล่ะ
นี่ เวลาเนาะ กล่าวคำ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา ฟังกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสักเคกาเมจารุเปสิริสิคารัตเต จันตลิเกวิมาเนทีเประเท ยะคาเมตรุมนาคหาเนเคหะวัตุมิเกเต อุมาจยันตุเทวาชลธาระเมยะขาคันธวนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสัทธโมเมสุนันตุ ธรรมสวนากาโลอยัมมทันตาธรรมกาโลโหพันตาธรรมสวนากาโลอยัมมทันตา อาตุตอนเทพเจ้าเราเทพา ลูกพระเทวดาอินพรหมยมโลกพระจตุโลกบาลทั้งสี่แม่ธรณีแผ่นพื้นแม่ข้าเจ้าแห่งบาดาลพระบาดาลทั้งฟ้าพระนารายณ์พระอิศวรผู้ทรงเดชผู้ทรงฤทธิ์เกียรติกาปากมาทางองค์สาอารักมาตรฐานพุ่มพระว่าล่ามใหญ่เทพทรไทยทุกท่านทุกพระองค์ขออัญเชิญที่ลงไปตามตามคำผู้ขากล่าวต้องชาวพี่น้องค่อยขาละพรสุขสมมติสอนสวนม่นพระราน้ำไม่เสียงแรงรถไฟเพื่อมาญาติหายยากายไก่ทางหนีสุขมีมันทุกวันจะได้ขาดปรารถนาบางอย่างสมใจเจ้ากันทุกคนเด้อผู้กาเลยก็เรื่องในโอกาสมาเลี้ยงบนเลี้ยงบานี่นะปูก็คือพอผู้เป็นผู้มาไล่ความนายประชารักนายเพื่อนจารุภาพ ลูกจ่าผ้าความลูกความหลาน แต่มาเลี้ยงปูตาในวันอังคารในวันพุธที่ยี่สิบ สองตุลาคม สองพันสิบแปดคืนหนึ่งค่ำ เดือนสิบสองปีมะเสง ก็
ได้บนไว้
ได้บนบาเอาไว้ให้
ลูกหลานไปสอบอืมไปเรียนหนังสือได้ไปสอบสอบก็ได้ผ่าน
ลูกลูก
เรียนปกตินี่ล่ะให้ไปโรงเรียนไปหยังให้ปลอดภัย ลูกหลานทุกผู้ทุกคนในครอบครัวนี่ล่ะเด้อ ปู่ก็ได้
ก็ลูกหลานได้
เอออยู่นำจำไว้
เอ่อถึงล้านมาอยู่พี่ก็ให้อยู่ดีมีสุขหายทุกข์หายโศกหายโรคภัยเด้อ
เปิดร้านใหม่ให้เขาได้เปิดได้ดีได้มีลูกค้าหลายๆเด้อปู่เอ้ยเบิ่งลูกหลานเด้อ
ก็ขอบนบาไว้อีกที่บ้านนี่ การลูกหลานนายประชารักษ์นี่แหละมาเป็นพยาบาลอยู่เมืองเฝ้า
มันมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
สมดังมุ่งมา่ปรารถนาไว้ผู้ตาจงค่อย ทำสู้อยู่ทรงเด้อให้สมมุ่งมาปรารถนาทุกประการอย่าให้มีอุปสรรคขัดขวาง เป็นไปด้วยดีทุกประการอย่าให้มีภัยมีม่านมาขวางกันก็อยู่ดีมีแห้งหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยแล้วก็ ลูกหลานก็ดีมาเลี้ยงคือเขานี่ละอาจจะเพิ่มหัวหมูไปสองหัวหมูก็ได้สองอันก็ได้ เด้อความสมมาปรารถนาเด้อสาธุ
สาธุ